ดูมันนี่มันทำแต่งตัว ดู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 ความสุขของเขาแหละ ความสุขของเขาแหละ นะ อันนั้นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปทักเขาไม่ได้ไปทักเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นไปทักก็จะดิ้นดิ้นดิ้น ฮะ ฮะ อ่ะแมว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 ทำไม ฮะ ฮะหล่อแย่แล้วหล่อตายแล้ว ฮะ หล่อตายแล้วมันไส้ฮะ ไม่ไงมันนี่ ฮะอันนี้นี่นี่ มันรู้ภาษาใช่ไหมเนี่ยเวลาเรียกมันแล้วมันหยุดเนี่ยฮะฮะ ใช่มามังนี่ มานี่ ฮะ มานี่ มานี่ ฮะ มานี่แมวน้อย ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยขี้ตาแค่ยัง อ๋อขี้ตาแค่ยัง อ๋อ อ๋อ อืม ดูเขาทำ หางยาวเชียวฮะ หางยาวเชียว ฮะฮะฮะ <laughs> ลองตามมือ ชุดหล่อมันนี่ชุดหล่อ มีใครอีกมีใครมีใคร อาโจกดี นี่นี่ลำหน้า ไปตบกับใครมา ชอบไปตบกับใครมาชุดหล่อของฉันเนี่ย ชุดหล่อนะ โชคเป็นแมวนิสัยดีนะโตขึ้นมานิสัยดีดี อืมแล้วมันจะมีตัวขี้อิจฉาอยู่ตัวหนึ่งให้ทายว่าใคร นี่นี่คนนี้ขี้อิจฉา นี่ โคตรซนเลย ฮะ ดีดวิ่งทั้งวัน แม่มึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย ความดีดของแมว ไหน หืมเขี้ยวโผล่ หืม ครับ เอาไงครับหืม หืมเดี๋ยวมันก็ตกกันอีกหรอก หืม <laughs> ดูตาลทำ ไอหมีไอหมีบ้า